บทบาทของคณะก็เป็นไปตาม ภารกิจ ที่มหาลัยกำหนด มีหน้าที่อยู่ ห้าประการ สอนวิจัยบริการวิชาการทำนุบำรุงศิลปะและจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพ นั้นหน้าที่ของคณบดีก็ต้องทำหน้าที่ตามภารกิจที่เขาวางไว้
บุคลากรผู้นำสำหรับ
คือใครก็ตามนะ
ครับ
ที่ทำให้คนอื่นทำตามได้
เป็นแนวหน้า
ทำตามได้
ผู้ชักจูง
จะเป็นใครทุกอาชีพมีหมด เป็นโจรก็เป็นได้ใช่ไหม
เป็นหัวหน้าแก๊งโจร
ซึ่งเรียกผู้นำไหม
เรียกครับ
ดีไม่ดี
ไม่แต่มันไม่ดี
อ่า ก็ต้องเป็นผู้นำที่พาคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปทำสิ่งเดียวกันในวัตถุประสงค์ที่ถูกต้องและถูกกฎหมาย อย่างเงี้ยผู้นำในนิยาม ความหมายสูงสุดเหรอ เนี่ยวิสัยทัศน์เขียนมาแล้วเห็นไหม
อืมภารกิจ
อ่านออกไหม เป็นอันดับหนึ่งในห้าของประเทศ อันดับหนึ่งในสิบของอาเซียน ณ ช่วงสี่ปีนี้ จริงๆแล้วเป็นผู้นำของโลกนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่ไปถึงขั้น เพราะเราเพิ่งตั้งมา ห้าสิบ ปี คนอื่นเขาเป็น สองสามร้อย ปีแล้ว แต่ว่าเราตั้งเป็นอันดับสามของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการที่เราอายุ ห้าสิบหก ยังตามแค่จุฬากับมอเกษตร ที่เกิดแก่กว่าเราที่เหลือเราเป็นพี่เขาหมด นั้นการที่เราเป็นพี่เบิ่มอันดับสามของประเทศเนี่ย เราก็ควรจะเป็นท็อปสามของประเทศ ทำอะไรก็ต้องแชร์ value แชร์วิสัยทัศน์ร่วมกันก่อน ว่าทุกคนจะไปทางเดียวกัน เมื่อทุกคนรู้ว่าไปทางเดียวกันปุ๊บ จึงค่อยบอกว่าแต่ละคนจะไปได้มากน้อยแค่ไหนตามศักยภาพแต่ละคน แล้วก็ใช้การประชุมบ่อยๆ ในการติดตามพูดคุย ผู้บริหารคณะที่นี่คุยกันทุกวันพุธตอนบ่ายโมง ไปสามโมง อาจารย์มาอยู่เป็นคณบดีได้อยู่ประมาณแปดเดือนเนี่ย ประชุมทุกอาทิตย์ นั้นผู้บริหารเจอกันทุกอาทิตย์เลย นั้นปัญหาที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้วจะถูกมาแก้สัปดาห์วันพุธนี้ วันพุธหน้าก็จะมีปัญหาอีก แล้วปัญหาถูกแก้อยู่ทุกสัปดาห์
แก้เรื่อยๆได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไปสัมภาษณ์บอกท่านเลย ผมไม่เอาเปอร์เซ็นต์ครับ ผมได้ความรู้จากอาจารย์ ผมไม่ห่วงแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมเอาคะแนนส่วนที่เหลือเอา
ผมเอาความรู้ครับผมเอาความรู้ ผมไม่เอาคะแนน ฮะ ดีไหม ไปบอกอาจารย์ และอาจารย์ก็จะเบื่อหน้าอาจารย์แล้ว ผ่านมาสี่ปีทุกกลุ่มทุกชั้นปีทุกเทอมต้องมาสัมภาษณ์อาจารย์อยู่ทุกรุ่น บอกเจออีกแล้วรัชพล